สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะเจทีจะมาทำคลิปนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ อันนี้เจทีจะทำเป็นกองๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะเจทีจะมีสัญลักษณ์ของอัญมณีนะคะ ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ มาดู deck ที่หนึ่งกันนะคะ ว่าคุณอ่านะคะ deck ที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ เอ่อเป็นทับทิมนะคะ เออไม่ใช่สิ อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเขาเรียกอะไรไม่ใช่นะคะ ไพลินนะคะเรื่องของเจที ไพลิน deck ที่หนึ่งนะคะ ไพลินให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะคะ เชื่อมต่อติดกับไพลินไหมนะคะ อืม deck ที่สองเป็น moonstone นะคะ สีทองเหลือบทองสวยมากนะคะ แล้ว deck ที่สามนะคะ ตั้งสมาธินะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ทับทิมนะคะ เอาเลยนะคะ การที่มีอัญมณีช่วยในการเลือกไพ่หรือว่าอะไรเนี่ยก็จะทำให้เราดึงดูด กับสิ่งนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ อ่าตั้งสมาธินะคะ อ่าวันนี้เจทีไม่สับไพ่นะเพราะว่าเจทีเจ็บแขนอยู่นะคะเรื่องของเจทีโอเคนะคะ ไปไปดูกันกองที่หนึ่งว่าเขามีข้อความอะไรฝากถึงคุณตอนนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือก หินเอ่อ อัญมณีนะคะ ไพลินนะคะไพลินเนื้อแก้วนะคะล้อมรอบด้วยบุษราคัมนะคะ ตัวเรือนงานเงินเนาะ ไซส์ห้าสิบสามนะคะสวยมากนะคะซื้อให้คุณแม่ก็ได้นะคะไพลิน นะคะ อืมนะคะ โอเคนะคะเราไปดูกันนะคะว่า เขามีข้อความอะไรฝากถึงเพื่อนๆของเรานะคะ ไพลินเนื้อแก้วเนื้อใสนะคะไพลินแท้ มาค่ะ เขามีข้อความด่วนอะไรอยากจะบอกตั้งสมาธินะคะ ไพ่สีดาบ ไพ่ Knight of Pentacles โอ้โหนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ขนาดจับนะคะ อ่านะคะ ไพ่การทำบุญนะคะ ไพ่การไปเที่ยว โอ้โห นะคะ อ่ะอ่ะอ่ะอาจจะทีให้เห็นจะทีสับ ไม่สับแต่จับบางนะคะ ก็ยังแม่นนะคะ คือจริงๆนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เขานิ่งหรือว่าอะไรใส่คุณตอนนี้นะคะ เป็นไพ่สีเอ่อเป็นไพ่สี สีดาบเนาะ เป็นไพ่ของ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนไม่อะไรแต่จริงๆสนใจนะคะ เขาสนใจคุณนะคะ เพื่อนๆของเจทีแต่นะคะ เขาเจทีเห็นขอขออนุญาตเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เขายังหาทางเหมือนกับ อืม อ่ะอ่ะ เพื่อนๆเห็นประตูไหมคะ เห็นเขาเดินผ่านประตูไหมคะ แต่เขาก็เคาะประตูแสดงว่าณตอนนี้เขากำลังหาทางที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์หรือการเข้าหาคุณแบบมี เอ่อของขวัญหรือของมีค่านะคะ เขาไม่ได้นิ่งนิ่งนิ่งหรือว่าอะไรนะคะ อ่ะนะคะ เจทีขยายให้เนาะจะได้ง่ายขึ้นนะคะณตอนนี้คนคนนี้ที่เขานิ่งนะคะ ที่เขาไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ พยายามวกวนอยู่ในชีวิตคุณทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะเอาไงกันแน่นะคะ เจทีเห็นเขายังออกจากพันธะเก่าๆยังไม่ได้เขาอยากบอกว่าเขาอยากออกจากพันธะและปัญหาเก่าๆของเขานะคะ แต่เขายัง ไม่สามารถหาทางออกได้เห็นไหมคะคำว่าไม่สามารถหาทางออกได้ก็คือ ประตูมันอยู่ตรงเนี้ยแต่เขาก็เดินผ่านเห็นไหมคะคำทางเขา เขาไม่เห็นไม่เห็นหนทางออกนั่นเองตอนนี้นะคะเขาถึงได้นิ่งเงียบไป และในตอนนี้ตัวเขาก็อยากจะพูดนะคะ อยากจะบอกคุณอยากจะเปิดเผยความรู้สึกนะคะเขามีสิ่งดีๆให้คุณนะคะ และเขาก็เห็นคุณเป็น Empress เพื่อนของกทีนะคะเขาเห็นคุณเป็น Empress คือคุณอะนะคะ เป็นคนที่ ถ้าเจทีจะพูดนะคะ มักหลายๆคลิปมันจะสำคัญก็เฮ้ยคุณก็น่าที่จะแบบ เป็นคนที่ดูแลเขาได้ดูแลลูกเขาได้ ถ้าในกรณีหนึ่งเจทีเห็นคุณอาจจะมีบุตรติดด้วยนะคะ เพราะมากับเด็กนะคะ คุณเป็นคนดูแลลูกดี คุณเป็นคนดูแลครอบครัวดี และก็เป็นคนที่เขาตามหานั่นเองนะคะ ประมาณนั้นนะคะ และก็เนี่ยก็คือเขารู้สึกว่าเขา จริงๆนะคะ เขาอยากจะ เขาเรียกอะไรนะ ทำบุญ ชวนคุณไปทำบุญหรือทำอะไรเกี่ยวกับ ศาสนาหรืออะไรแบบนี้นะคะ คือการถวายพระไตรจีวรนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาเคยที่จะ ถวายเทียนคู่ถวายอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะได้พบเจอคนแบบคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คุณรู้ไหมว่าในหลายๆครั้งนะคะ ที่เขาทำเฉยใส่คุณอะ นะคะ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาคิดเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาอยากจะชวนคุณไปทำบุญ นะคะ เขาอยากจะชวนคุณไปทำบุญ อยากจะชวนคุณไปเที่ยวนะคะ อยากจะคุณชวนคุณไปเปิดหูเปิดตา แล้วก็เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ คือไพ่ใบนี้จบเลยนะคะ Empress นะคะ สิ่งที่เขาคิด นะคะ คือเขาอยากจะนะคะ ชวนคุณไปเที่ยวรีสอร์ทหรืออะไรที่มันแบบรู้สึกผ่อนคลายโอเค ไปไหนสองต่อสองนะคะ ไปทำบุญไปทำกิจวัตรประจำวันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เยอะแยะมากมายที่เขาคิดนะคะ แต่ณตอนนี้เขาอาจจะทำให้คุณไม่ได้ นะคะ และก็ในกรณีนี้เจทีจะบอกว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อยาวๆ และเขามีความรู้สึกว่า บางครั้งอะนะคะ อืม เขาอาจจะติดพันธะพันธะที่บ้านของเขาปัญหาหลายๆอย่าง เนี่ย แต่เขาก็ ยังมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราคู่กันอะนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีลายสักเห็นไหมคะลายสัก หรือตัวคุณด้วยทั้งคู่ชอบเหมือนกัน เราชอบเหมือนกัน เราชอบทำบุญเหมือนกันหรืออะไรก็แล้ว แต่เขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะคะ เพื่อนๆของเจทีประมาณนั้นนะคะ นี่คือข้อความของเขา บางครั้งเขาอยากไหนคุณอยากชวนคุณไปเที่ยว อยากชวนคุณไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ <coughs> แล้วก็บางครั้งเขาอดคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาต้องมารู้สึก สิบแปด บวกกับคุณดึงดูดทางด้านความรู้สึกอารมณ์ขนาดนี้นะคะสำหรับข้อความจากเขา เขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ เราก็พยายามที่จะ วกวนวกวนคิดวกวนถามตัวเองอยู่นั่นแหละนะคะสำหรับข้อความจากคนที่คุณถามถึง นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูไพ่ ของสำรับนี้หน่อยนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไร เจทีจะบอกว่าหนึ่งกรณีไพ่ขึ้นสวยมากเลยนะคะ เขาอยากชวนชวนคุณไปทำบุญด้วยสักครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่า เราอาจจะ ไม่เคยทำ เอ่อ ทำบุญร่วมกันมาก่อน หรือว่าอะไรแบบนี้ ตอนนี้เราถึงต้องห่างหายห่างหายจากกันนะคะ แต่ในใจลึกอยากมาหานะคะ ถ้าไม่ติดพันธะต่างๆนะคะ เขาอยากมาตอนนี้ โอเคนะคะ เรามาดูไพ่ใบนี้บอกความสัมพันธ์ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนของเรานะคะ รักคุณเพียงคนเดียวนะคะ หวานมาเลยนะคะแค่เห็นใบไพ่ใบนี้นะคะ ก็รู้แล้วว่ารักนะคะ รัก ถ้าเขาเขาไม่แสดงออกหรืออะไร แต่เขาก็รักคุณนะคะ แม้จะไกลกัน ฉันก็ไม่ลืมคุณนะ ตอนนี้เขาไปต่างชาติต่างศาสนาต่างจังหวัดไหมคะ ไปทำงานไหม นะคะ อืม ยังคิดถึงเขายังคิดถึงวันที่เรายังอยู่ด้วยกันนะคะ เรื่องของเจที ให้มันเป็นความลับแบบนี้ตลอดไปนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่บอกคุณ แต่สิ่งที่อยู่ในใจเขาก็คือนะคะ นี่คือความลับในใจเขา เขาให้มันเป็นความลับแบบนี้แหละ เดวิลขึ้นมาเห็นไหมคะ ยังไม่ลืม บางคู่กรณีอาจจะเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง เขาก็ยังไม่ลืมจุดนั้นนะคะ ว่ามัน อะไรแค่ไหนประมาณนั้นนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ข้อความของเขา โอเคนะคะสำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถกดสามเหลี่ยมจึงเลื่อนมามีลิงก์เจทีอยู่ด้านล่าง แล้วก็สามารถทักมา สอบถามเจทีก่อนได้นะคะเจทีไปก่อนสำหรับข้อความจากเขาวันนี้ สวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก Moonstone เหลือบทองนะคะแหวนวงนี้นะคะ Moonstone ความหมายของพระจันทร์นะคะหินแห่งดวงจันทร์ Moonstone นะคะ นะคะสวยมากดีไซน์ออกมาสวยมากไซส์ห้าสิบเก้านะคะสามารถไปทำไซส์ได้สวยมากใครสำหรับเก็บสะสมนะคะ ความหมายดีมากหนึ่งในนพเก้านะคะ Moonstone ปะ แสดงว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องนี้มี sixth sense จะบอกให้นะคะไปดูกันค่ะ คุณดึงดูดสิ่งไหนสิ่งนั้นแหละเขาดึงดูดคุณนะคะโอเคนะคะมาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะเจทีอาจจะไม่ได้สับไพ่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ Seven of Swords อืม ไพ่ประตูแบบนั้นแต่เขาวาดแบบนี้นะคะอ่านะคะประตูอีกแบบแต่ตัวเองวาดอีกแบบหนึ่ง Seven of Swords มันเหมือนกับ เขา หกถ้วยรักต่างวัยความลับ นะสิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณนะคะเขาอยากพูดว่า สิ่งที่เขาทำมันตรงข้ามกับสิ่งที่เขาคิด นะคะ สิ่งที่เขาทำมันตรงข้ามกับสิ่งที่เขาคิด Seven of Swords เขาเป็นคนผิด นะคะกับคุณก็คือ เขาอาจจะเคยทำอะไรที่แบบว่าไม่ถูกใจคุณบ้างอะไรที่แบบว่า คุณอาจจะไม่โอเคกับเขาเหมือนประตูบานเนี้ยคุณอยากให้เขาทำแบบเนี้ยแต่เขากลับทำอีกอย่างหนึ่งลับหลังทำให้มันเละอะค่ะ ก็คือการโกหกกันอะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยนะคะหกถ้วย เก้าถ้วยน่านนะคะมาแล้วนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ เขาอยากบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะ ทำแบบนั้นกับคุณนะคะ ให้การทะเลาะ แต่ในหลายๆครั้งนะคะโอ้โหนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะแต่ในหลายๆครั้งนะคะ คุณกับเขาก็ชอบเห็นไหมคะงูกับเสืองูกับหมาชอบไฟกันนะคะชอบ ชอบเอาชนะกันอะ ชอบปากหมาพาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเฉพาะบุคคลนะคะ Seven of Swords ในหลายๆครั้งเขาไม่ได้คิดที่จะพูดไม่ดีใส่คุณหรือว่าทำไม่ดีใส่คุณแต่คุณก็เหมือนกันนะคะคุณก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนะคะ คุณก็ นะคะไม่ค่อยจะโอเคลงรอยกับเขาเหมือนกันบางครั้งคุณก็พูดแรงใส่เขานะคะแต่จริงๆนะคะในสิ่งที่เขาทำกับคุณหรือสิ่งที่การแสดงออกแรงๆกับคุณจริงๆเขารักคุณนะคะหกถ้วยเขารู้สึกดีเขารู้สึกว่า เอ่อ เรามีความแบบว่า มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะแต่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันข้อความนะคะ ว่าทำไมเวลาที่เขาใกล้เข้าใกล้คุณอะนะคะเราถึงมีคอนแทค ในด้านแย่ๆหรือว่ามี อะไรในด้านแย่ๆใส่กันนะคะหรือว่าเราสองคนไม่ได้รักกันนะคะ ไพ่หกถ้วยเขารักคุณนะคะแต่เหมือนกับ เก้าถ้วย ข้อความคือ ที่เราทะเลาะกันอยู่เนี่ยนะคะ คุณกับเขารักกันจริงๆไหมหรือต้องการแค่ผลประโยชน์คุณใส่หน้ากากใส่เขาหรือเขาใส่หน้ากากใส่คุณ มันเหมือนเราไม่ไว้ใจกันเราทะเลาะกันบ่อยๆเพราะเรื่องของคนอื่นนะคะ เรื่องของคนอื่น และแทนที่เราจะนะคะหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกันแต่เราก็ทะเลาะกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ข้อความจากเขา ขอดูไพ่ เขานะคะไม่ใช่ไม่อยากที่จะ ไปต่อกับคุณนะคะไพ่กองนี้อาจจะไม่ไปต่อแล้วเขาอยากไปต่อนะคะอยากไปต่ออยากเป็น อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ในกรณีหนึ่งนะคะเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบนั่นก็คือ ใช้หนี้บุญคุณพ่อแม่ใช้หนี้บุญคุณ ครอบครัวณตอนนี้นะคะ การที่เราทะเลาะกันมันก็ไม่ได้ช่วยให้เรารักกันมากขึ้นนะคะ ไพ่ Lover เห็นไหมคะไพ่ความรักขึ้น Seven of Swords นะคะ การที่คุณนะคะหวาดระแวงหรือว่าสงสัยเขาหรือว่าหึงหวงเขานะคะเพราะเชื่อฟังคนอื่นมากเกินไปมันก็ทำให้ ความสุขของเราลดลงนะคะไพ่ความสุขลดลงนี่คือคือความสุขลดลงนี่ก็คือเก้าถ้วยช้อยนะคะจริงๆเขาอยากจะแต่งงานนะคะถ้าเขาพร้อมนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะ มีตัวเลือกไปแบบนี้แต่ในหลายครั้งเราก็ทะเลาะกันอีกหันมาทีไรเราก็ฟาดกันอีกนะคะเขาดูเก้าถ้วย Six of Swords นะคะณตอนนี้นะคะเขาสนใจแต่เรื่องงานนะคะบางสิ่งบางอย่าง ก็มีบ้างที่เขาไม่ได้พูดตรงๆกับคุณนะคะแต่เขารู้ว่าคุณก็เจ้าอารมณ์นะคะแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า หน้าที่การงานของเขากำลังมีปัญหาเขากำลังติดต่อสื่อสารผ่านงานและเขากำลังทำงานหนักนะคะ เนี่ย เพื่อครอบครัวนะคะเรื่องของเจทีเขาอยากให้คุณเข้าใจเขา เรามักไม่เข้าใจกันและมักเชื่อคนอื่นมากเกินไปนี่คือข้อความกับของเอ่อของเขานะคะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการที่เขานะคะต้องไปตกลงนะคะกับ หน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่โตซึ่งเขาก็ต้องเสี่ยงในวุฒิหน้าที่ของเขา ถ้าเขาจะเอาความสัมพันธ์หรือว่าอะไรมาตอนนี้เขาทำงานไม่ได้แต่ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะคะเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาชดใช้พ่อแม่เสร็จหรือใช้หนี้พ่อแม่แล้ว หรือบางสิ่งบางอย่างที่เขามีเขาจะนะคะ ให้ความชัดเจนกับคุณแบบนั้นนะคะประมาณนี้นะคะที่เจทีเปิดเพิ่มนี่เพราะว่า ออกในลักษณะ Wheel of Fortune นะคะเพื่อนๆของเจทีตัวเขาตอนนี้อาจจะเดินทางบ่อยตัวเขาตอนนี้อาจจะ มูฟไปแล้วหรือในกรณีหนึ่งอาจจะมีเป็นความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะมีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเกี่ยวนะคะประมาณนี้ข้อความของเขา ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่ก็ไม่ได้ที่จะทิ้งไปนะคะ ยังคิดจะกลับมาอยู่แต่เขาอยากให้คุณลมเย็นกว่านี้หน่อยนะคะเวลาเราหันหน้าเข้าหากันอะ เราไม่เราไม่เหมือนคนไม่รักกัน เราจะเอากันให้ตายกันไปข้างนึงประมาณนั้นค่ะ เออเขาอยากให้คุณเย็นกว่านี้หน่อยนะคะ นอนไม่หลับเปิดมือถือเจอคุณรู้สึกเหมือนกันไหมเห็นไหมอยู่กลางห่างกันไหมคะตอนเนี้ย อืมเขาไม่อยากให้คุณแบบ ซึ่งตัวเขาเองก็โอเคเหมือนกันนะคะลมแรงเหมือนกันนะคะ ส่งมอบความรักความคิดถึงความเข้าใจความมั่นคงนะคะ อืมถ้าเขาเคลียร์ตัวเองเสร็จเขาจะกลับมานะคะตกลงได้นะคะอย่าคิดว่าเรื่องเราจะจบลงเท่านี้นะเออมันยังไม่จบเห็นไหม อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอไปเคลียร์เรื่องของตัวเองก่อนให้มันเป็นความลับแบบนี้ตลอดไปนะคะนี่ก็คือ ความลับที่อยู่ในใจของเขานะคะแต่อันนี้เรามาเปิดไพ่ดูความลับของเขาเนาะก็ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเขารักคุณนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใด ความลับกับอนาคตและครอบครัวมันสามอย่างย้อนแย้งกันไม่ได้ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะและเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเจ้าใหญ่ในโตก็ได้นะคะอาจจะมี หน้าที่การงานดีนะคะสูงส่งแบบเนี้ยคนรู้จักเยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเลือกหน้าที่การงานก่อนแต่ก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปนะคะประมาณนี้เจทีไปก่อน สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีกดสามเหลี่ยมจึงเลื่อนมามีลิงก์เจทีอยู่นะคะก็ซักทักมาจอบสอบถามเจทีก่อนได้ เจทีไปก่อนสวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกอัญมณีทับทิมนะคะโอ้โหนะคะสวยเนาะอืมซื้อให้คุณแม่ก็ได้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนนะคะมาซื้อของเจทีนะชอบซื้อให้คุณแม่ไม่มีคุณพ่อแล้ว <laughs> คุณพ่อน้อยใจแย่เลยนะคะ ซื้อคุณพ่อด้วยนะคะแหวนผู้ชายก็มีนะคะไม่ต้องซื้อที่เจทีซื้อที่คนอื่นก็ได้นะคะ โอเคนะคะเรามาดูกันสินะคะว่าข้อความจากเขา ถึงคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรนะคะ The World นะคะ The World การออกลูกนะคะการประสบความสำเร็จนะคะในหลายสิ่งหลายหลายๆอย่างหรือการหลุดพ้นนะคะการได้รับข่าวดีนะคะ การได้รับข่าวดีการได้รับโชคนะคะหกถ้วยนะคะ แปดถ้วยนะคะโอ้นะคะ คือตอนนี้ตัวเขาต่างชาติไหมคะต่างต่างชาติต่างศาสนารักต่างวัยไหมนะคะณตอนนี้นะคะเจทีรู้สึกว่า เขาอยากบอกคุณว่าอะไรเนี่ย มันเหมือนเขาประสบความสำเร็จขอดูหน่อยค่ะไพ่ของโอ้โหไพ่ของการบินนะคะ คือออกในลักษณะว่าตอนนี้นะคะเขาอยากให้คุณรอเขาคุณยังรอเขาอยู่ไหม ไพ่ของการเป็นครอบครัวนะคะไพ่ของการออกลูกนะคะเขารอวันจะมาพบมาเจอคุณนะคะเรื่องของเรา ไพ่ของการออกลูกไพ่ของหกถ้วยไพ่แปดถ้วยเขาบอกให้คุณรอเขาและเขาเตรียมตัวที่จะพาครอบครัวมาพบมาเจอหรือเขากำลังแนะนำ คุณกับเขาให้รู้จักครอบครัวของเขานะคะที่ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการถ่ายรูปครอบครัวเห็นไหมคะ เขายังเห็นคุณเป็นอ้าวกรณีที่หนึ่งเขาเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวและอยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกอยากจะมีเต้าด้วยและก็อยากจะพาคุณไปบ้านเขาด้วยถ้าเขาอยู่บ้านต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาอยากให้คุณ เข้ากับผู้ใหญ่ของเขาได้นะคะ อืม และอยากก็มีบุตรนะคะ ประมาณนั้น อันนี้จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่สบายนะคะ พี่ๆเขา ดูอยู่นะคะ แล้วก็นะคะ เขาแค่รอเวลาเท่านั้นเองที่จะมาหาคุณณตอนนี้นะคะ จริงๆนะคะ เขาเขาเหมือนโชคดีที่ได้เจอคุณอะ โอเค ห้าเหรียญ หก โอ้โห นะคะ เนี่ย ณ ตอนนี้นะคะ เขากำลัง เฮ้ย จริงๆก็อยากจะมาตอนเนี้ย อยากจะได้ความสัมพันธ์ตอนเนี้ย แต่มันเหมือนกับถ้า ถ้ามาตอนเนี้ย นะคะ หน้าที่การงานกำลังสำเร็จลุล่วง บางสิ่งบางอย่างกำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะ เหมือนกำลังจะแก้ไขได้แล้วนะคะ ขอให้คุณรอเขาได้ไหมนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ได้ดีกว่าให้ดีๆนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งหนีเข้าไปประมาณนั้นนะคะ ข้อความจากเขา อืม <coughs> อีกนิดเดียวเขาอาจจะ กำลังเจียนเรียนจบในสิบในร้อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาอยากให้คุณรอเขาอะ แล้วก็อยากให้คุณดูแลตัวเองดีๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ไพ่แปดถ้วย ไพ่เดอะฟูลนะคะ ดูแลสุขภาพ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ให้มีเพื่อนไปด้วยนะคะ แล้วก็ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวเขาจะมานะคะ เพื่อนของเจที ข้อความจากเขาคือเขายังมีคุณอยู่ในใจและอยากจะเดินทางมาพบมาเจอคุณนะคะ พร้อมกับลูก แสดงว่าเขามีลูก หรือในกรณีหนึ่ง เขาอยากให้คุณเข้ากับครอบครัวเขาได้ด้วยมากๆเลยนะคะ ไพ่พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้เขากำลังร่วมมือประสานงานหรือว่าตกลงกับครอบครัวหรือบางสิ่งบางอย่างของเขาและกำลังจะได้แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำมั่นสัญญานะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ หรือเขาทำไม่ได้ เขาทำได้นะคะ เขาแค่รอจังหวะและเวลาที่จะมาแค่นั้นเอง แต่ในตอนนี้นะคะ คุณอะนะคะ คุณอย่าเพิ่งรู้สึกหมดหวังกับเขานะคะ ไพ่ใบนี้ คุณอย่าเพิ่งรู้สึกหมดหวังหรือว่าทอดทิ้งเขาไปนะคะ ประมาณนั้น ไพ่ของ เนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้กับใบนี้เหมือนกันนะคะ คือคนที่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และก็อยากให้คุณนะคะ เชื่อใจเขาเนาะ อันนี้อยู่ที่เพื่อนว่าจะเชื่อใจเขาได้ไหมข้อความของเขา แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ โควิด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในไพ่ของใบนี้นะคะ อย่าให้ตัวเองรู้สึกอ่อนแอเจ็บป่วยนะคะ เขาเป็นห่วง อืม ตัวเขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาที่จะสานความสัมพันธ์อะไรคุณก็ได้ มียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีรักต่างวัยได้ ตอนนี้ The Wheel of Fortune ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง มีชื่อเสียงในสังคมนะคะ ไพ่คนนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้สลับเอา เขาอยากมีลูก อยากมีความสุขในชีวิตนะคะ อยากมีเป็นเหมือนคนอื่นๆนะคะ แต่เขาเป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มาคบหากับเขาต้องเข้าใจเขาที่สุด โอ้โห นะคะ เพราะอดีตที่ผ่านมามันไม่เคยมีใครเข้าใจเขา และเขาอยากให้คุณเข้าใจเขา โอ้ย อ้อนน่าดูนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องทำเฉยเลย ต้องทำเฉย แม้ใจไม่อยาก โอ้ นะคะ อย่าเอาฉันไปเป็นตัวเลือกของใครนะคะ เดี๋ยวเขากลัวคุณทิ้งเขาไปเป็นคนอื่นนะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์เอง เดี๋ยวเขาก็ทักมานะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าเจทีเดี๋ยวเขาก็ทักมานะคะ เขาบอกอดใจไม่ไหวเดี๋ยวก็ทักมาแล้วนะคะ การทะเลาะกันไม่ทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น สรุปเรารักกันใช่ไหมคะ อีกไม่กี่สัปดาห์เขาก็ทักมาเพื่อนๆของเจทีประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันใน channel นี้เจทีสี่ห้าเก้าสวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ